สวัสดีครับสมาชิกช่อง เอส เค อี นะครับ ที่รักและเคารพนะครับ เออในคลิปนี้เรามาดูครบสามตัวนะฮะใครรออยู่นะครับ เออครบสามตัวบนแล้วครับเดินมา เออสามงวดนะฮะรวมทั้งงวดที่เจอนะฮะ ที่คิดค้นเจอก็ เออสองงวดนะฮะมาลงงวดที่สองก็เข้านะฮะ งวดที่สามก็เข้างวดที่แล้วนะครับ เออสรุปแล้วเดินมาสามงวดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูคำเตือนกันก่อนนะฮะทางช่อง เป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครบสามตัวนะฮะงวดแรกที่ลงนะฮะทดลองสูตรนะฮะ เอ่องวดแรกแอดก็ไม่รู้นะฮะแอดก็ มีสถิติให้ดูนะครับเอ่อทำตามสถิตินะครับทำหวยสถิตินี่สำคัญที่สุดนะครับก็เลยทดลองสูตรนะครับแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่านไปนะ เอ่อ สรุปแล้วได้เลขห้าหกเก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่นะครับวันที่สิบหกเดือนสองหกหก หวยออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็มานี่ฮะเจ็ดหนึ่งสี่สามตัวเลยนะครับ เอ่อ วางสูตรจะต้องดูสถิติเป็นสำคัญนะครับถ้าผิดถูกผิดถูกเราก็เสี่ยงนะครับ อันนี้แอดตัดช่วงพอย้อนขึ้นมาอีกมันไม่เดินนะครับ พอย้อนขึ้นไปมันไม่เดินแอดก็ตัดเอาแค่เอาแค่ช่วงที่เดินนะครับ มันก็เดินอยู่ดีนะต่อไปนะครับ ต่อไปงวดที่แล้วเป็นงวดที่สองนะครับที่วางนะ เอ่อ วันที่หนึ่งเดือนสามหกหกนะครับได้เลขหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดสองห้านะครับหวยออกหกสองห้านะฮะก็มีก็มีสามตัวอยู่ในเจ็ดตัวนี้นะครับ เอ่อก็พิจารณาเอาว่าไอแอดก็ไม่รู้นะฮะว่าจะมันจะเดินต่อหรือว่าจะหลุด ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่กันนะครับ เอ่อ งวดหน้านะครับงวดหน้านะครับ ครบสามตัวบนนะฮะ วันที่สิบหกเดือนสามหกหกนะครับ คิดดีทำดีนะครับแล้วก็ใจบริสุทธิ์นะครับขอจงโชคดีนะครับ ขอขอให้ มีโชคมีลาภนะครับ ได้เลขแปดเก้าสองหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะฮะ เอ่อแปดเก้าสองหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางเดินของเลขกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดู เอ่อไปดูทางเดินของสูตรกันนะครับ เดี๋ยวขอโทษนิดนะฮะเอา อันเก่าออกก่อนนะฮะ งวดที่แล้วไม่ได้อ่าคลิปที่แล้วไม่ได้อันเก่าออกนะฮะก็เลยเบลอร์ไปหน่อยนะครับ เอ่องวดแรกนะครับครบสามตัว ศูนย์หนึ่งสี่สามสองหกเก้านะครับ ออกสามสามสองนะครับครบนะฮะ ครบสามสามสองนะฮะ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับออกเจ็ดศูนย์สามนะครับ เข้าเจ็ดศูนย์สามนะครับมีครบนะครับเจ็ดศูนย์สามนะครับ ต่อไปหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดสองห้านะครับ มีเอ่อออกหกหกเก้านะครับออกหกเก้าครบนะครับนี่ฮะหกกับเก้านะครับ งวดต่อไปนะฮะ ศูนย์หนึ่งสี่สามสองหกเก้านะครับออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ มีครบนะฮะหนึ่งศูนย์หกนะฮะนี่นะฮะหนึ่งศูนย์หกนะฮะ ต่อไป งวดต่อไปนะฮะศูนย์หนึ่งสี่สามสองหกเก้านะฮะเหมือนเดิมนะฮะออกหนึ่งศูนย์หกก็ครบนะฮะ เอ่อหนึ่งศูนย์หกนะครับ ต่อไปงวดต่อไปก็เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เก้าสามหกนะครับออกเจ็ดแปดเก้านะฮะเอ่อออกเจ็ดแปดเก้าครบนะฮะ เจ็ดแปดแล้วก็เลขเก้านะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปงวดต่อไปสี่ห้าแปดเจ็ดหกศูนย์สามนะครับออกแปดศูนย์ห้าครบนะฮะ เอ่อแปดศูนย์ห้านะครับ ครบนะครับต่อไปหนึ่งศูนย์สี่สามสองหกเก้านะครับ ออกศูนย์เก้าสามนะครับศูนย์เก้าสามครบนะฮะ ศูนย์เก้าสามนะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะฮะห้าหกเก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เอ่อออกหนึ่งเก้าหกนะฮะออกหนึ่งเก้าหกครับหนึ่ง หนึ่งเก้าหกนะฮะครบนะฮะครบสามตัวนะครับต่อไปนะฮะงวดต่อไปนะฮะ เก้าศูนย์สามสองหนึ่งห้าแปดนะครับออกแปดออกห้าหนึ่งเก้านะครับเข้าครบนะฮะห้าหนึ่งแล้วก็เก้านะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะ งวดต่อไปหนึ่งสองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์นะฮะออกสี่หนึ่งหนึ่งนะฮะครบนะฮะสี่กับหนึ่งนะฮะ ครบสามตัวนะครับ ต่อไปห้าหกเก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่นะฮะ ห้าหกเก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้วันนี้เริ่ม วันนี้เริ่มคิดนะฮะเริ่มคิดเริ่ม เริ่มเจอนะฮะเอ่อ แล้วก็เริ่มลงให้นะฮะ ต่อไปหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดสองห้านะครับ ออกหกห้าสองนะครับงวดที่แล้วหก ห้าสองนะครับ ครบนะฮะ ต่อไปงวดต่อไปนะฮะแปดเก้าสองหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะฮะ แปดเก้าสองหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะครับ ครบสามตัวบนแล้ว เอาไปลุ้นกันนะครับ เอาไปลุ้นลอตเตอรี่กันนะครับ ไม่ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะฮะเอ่อใดๆทั้งสิ้นเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เอ่อเป็นแค่แนวทางนะครับ แคปเอานะครับ เอ่อแอดก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ไม่เลื่อนโฆษณาไปนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะฮะเอ่ออีกอีกอีกไม่กี่คลิปนะครับ ก็จะทยอยน่าจะเป็นคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ เอ่อแอดก็จะได้ เริ่มต้นคิดสูตรนะครับ แอดต้องทำดอยทำลาวด้วยนะครับ โอเคนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ